ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 116 ความกระหายในชัยชนะของพวกทหารแคว้นฉีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้เสี่ยงอันตรายไม่น้อย จิงอ๋องไม่เป็นห่วงบุตรชายบ้างเลยหรือ ในที่สุดจิงอ๋องก็พูดขึ้น ข้าเองก็จะไปด้วย ทันใดนั้นแม่ทัพสีก็ดวงตาแทบถลน ท่านอ๋อง นี่ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้นี่นา จิงอ๋องแสดงท่าทีไม่สบอารมณ์ พวกทหารรอกันอยู่ ท่านแม่ทัพอย่ามัวแต่ชั่งใจเลย แต่ว่าจิงอ๋องสีหน้าขึงขัง เมื่อก่อนข้าเองก็ประจันหน้ากับข้าศึกเจ้าบ้าอูเย่มาไม่น้อย ทำไมหรือเจ้าบ้านั่นนำกองกำลังออกรบได้ แต่ข้าเป็นคนไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ อย่าพูดให้มากความ รีบเตรียมการเถิด หากเขาไม่ออกรบ แล้วจึงดึงดูดความสนใจจากแม่ทัพฝ่ายศัตรูเพื่อสร้างทางสะดวกให้แก่บุตรชายตนได้อย่างไร ดังนั้นจู่ๆประตูเมืองจึงเปิดออกท่ามกลางคำด่าทอของพวกแคว้นฉี ระหว่างที่ทหารม้าพุ่งตัวออกไป ฉีเซียวก็ออกตามคำสั่งกับองครักษ์ลับที่ตามปรากฏด้านหลังเขาไม่ห่าง ดูแลเสด็จพ่อให้ดี ทหารม้าและทหารเท้าของต้าโจที่อัดอั้นมาหลายวันพุ่งถลาเข้าใส่ราวกับคลื่นลมมรสุมเข้าสู่สนามรบอย่างรวดเร็ว พอขยับปากโดยไร้การขยับเขยื้อนทางกายมาหลายวัน ถึงแม้ทหารแคว้นฉีจะมีความมั่นใจเหลือล้น และเห็นทหารต้าโจเป็นเพียงเศษฝุ่น แต่ความคิดกลับช้าลงอย่างเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาคิดไม่ถึงว่าจู่ๆวันนี้ทหารต้าโจจะออกศึก ฝุ่นควันตลบอบอวน กว่าพวกเขาจะได้สติจากความตกตะลึง ทหารม้าของต้าโจก็เข้ามาประชิดตัวแล้ว เมื่อเห็นคนนำทัพ อูเย่ก็ตะโกนขึ้นด้วยเสียงดังอันก้อง ลุยเข้าไป จับตัวจิ้งอ๋องแห่งต้าโจตัวเป็นๆมาให้ได้ เขาสะบัดบังเหียน เพิ่มความเร็วมุ่งหน้าไปทางจิ้งอ๋อง ตื่นเต้นจนดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความกระหายในชัยชนะ ขอแค่จับตัวจิ้งอ๋องได้ ทหารต้าโจต่ำต้อยพวกนี้ก็แค่เม็ดทราย แถมตีทัพแตกพ่ายได้ในระยะเวลาอันสั้น พอถึงตอนนั้นเรื่องแบ่งดินแดนองค์หญิง หรือสาวงามคงได้มาไม่ยาก เอาดินแดนของต้าโจมาเป็นของแคว้นฉีต่างหาก คือผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่นานทหารมาทั้งสองฝ่ายก็รบราฆ่าฟันกันอย่างโอลหม่าน ฝ่ายหนึ่งก็เคืองแค้น ส่วนอีกฝ่ายก็ฮึกเหิม ชั่ววินาทีนั้นกองกำลังเข้าปะทะกันจนแยกฝ่ายไม่ออก ท่ามกลางความชุลมุน เป้าหมายของฉีซั่วเด่นหลา เขาก็คือฮั่วหลี หลานชายของอู่เย่นั่นเอง ฉีซั่วส่งคนไปตามสืบภูมิหลังเบื้องลึกของฮั่วหลีมาแล้ว บิดามารดาของฮั่วหลีล่วงลับนานแล้ว จึงถูกอู่เย่รับกลับมาอุปการะ ถึงแม้พวกเขาทั้งสองจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจรดเย็นทว่าสายสัมพันธ์กลับไม่ใช่น้าหลานปกติทั่วไป กล่าวได้ว่าวัวหลีเป็นเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุด ฉีซั่วกำดาบยาวในมือแน่น ทั้งหลบดาบทั้งฟาดฟันปลิดชีวิตทหารแคว้นฉีก่อนจะค่อยๆขยับตัวเข้าใกล้วัวหลีอย่างเงียบเชียบ เวลานี้วัวหลีกำลังปะทะฝีดาบกับรองแม่ทัพแห่งต้าโจ รองแม่ทัพผู้นั้นกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ หัวไหล่อาบย้อมไปด้วยเลือด ใบหน้าขาวซีด เหมือนกับต้านแรงไม่ไหวเต็มทีแล้ว ในตาวัวหลีเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม รองแม่ทัพต้าโจผู้นี้สังหารสหายรักของเขาตาย ขณะที่ทหารสองแคว้นประจันศึกกันในครั้งก่อน รอกระทั่งไล่ตามไปรองแม่ทัพต้าโจผู้นี้ก็หนีไปไกลมากแล้ว ยามนี้ได้เจอตัวกันเสียที เขาจะฟาดฟันคนผู้นี้ให้ตกหลังม้า เพื่อแก้แค้นแทนสหาย เมื่อรองแม่ทัพต้าโจเริ่มถอยหลังวัวหลีก็ไล่ตามไปโดยไม่เอะใจเลยสักนิดถาว่าจู่ๆก็มีดาบยาวยื่นออกมาจากทางด้านข้างปะทะกับดาบที่เขาเหวี่ยงลงมา หมายฟาดฟันรองแม่ทัพต้าโจ เสียงดาบทั้งสองกระทบกันชวนให้เสียวฟันไม่น้อยแต่ว่าพออยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบที่มีเสียงฆ่าฟันกระสะเทือนเลื่อนลั่น กลับเป็นแค่เสียงเบาหวิว เจ้าเองหรือ เมื่อเห็นใบหน้าหล่อเหลาเย็นชาดุจน้ำแข็งวัวหลีก็ชะงักไปก่อนจะดีอกดีใจ เริ่มแรกพวกเขายังไม่รู้จักกัน แต่พอทำศึกด้วยกันหลายครั้ง อีกไม่นานมานี้จึงรู้ว่าทหารต้าโจผู้นี้ก็คือบุตรชายของจิ้งอ๋อง หากได้ตัวคนผู้นี้ไปคงสร้างผลงานชิ้นโต จากนั้นความแค้นที่ฝังอยู่ในใจของวัวหลีก็ถูกสลัดทิ้งจนเกลี้ยง เบนความสนใจทั้งหมดไปที่ร่างของฉีซั่วแทน ฉีซั่วไม่ตอบอะไรเหวี่ยงดาบฟาดลงบนบ่าของวัวหลี ฝีดาบนี้อาจดูรวดเร็วแต่ว่ากลับมีช่องโหว่เต็มไปหมดวัวหลีจึงบิ่งหลบได้อย่างง่ายดายความมั่นใจที่จะจับตัวจิ้งอ๋องซื่อจือได้ก็ยิ่งงอกสูงทางหญ้าป่าเพราะเหตุนี้หลังจากทั้งสองวาดลวดลายการต่อสู้ เขาจึงไม่ทันสังเกตเห็นว่าพวกเขาค่อยๆถอยห่างจากใจกลางสมรภูมิรบออกมาเรื่อยๆ พอหางตาฉีซั่วเห็นคนที่วางไว้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมแล้วก็แซงสะดุดล้มเพื่อรอเหยื่อให้ติดกับวัวหลีดวงตาเป็นประกายประชิดเข้ามาหาเป้าหมาย เตรียมฟาดคมดาบลงบนหัวไหล่ของฉีซั่ว ฉีซั่วยืนนิ่ง หากกล่าวให้ถูกต้องก็คือไม่เบี่ยงตัวหลบเลยสักนิด คมดาบฟันลงบนเสื้อเกราะเนื้อบางขาดวิ่น จนทะลุเข้าไปถึงเนื้อใน วัวหลีฉีกยิ้มกว้าง ในรอยยิ้มแฝงไปด้วยความตื่นเต้นดีใจ เจ้าหนู ยอมถูกจับเสียดีๆ รอบกายเต็มไปด้วยเสียงร้องตกใจของทหารต้าโจ ซื่อจือบาดเจ็บ ด้วยสถานะของฉีซั่วยอมตกเป็นเป้าสายตาของฝั่งแคว้นฉีเป็นธรรมดา เสียงตะโกนนี้ดึงดูดสายตาของแคว้นฉีได้ไม่น้อย ชั่วพริบตาเดียว ทหารทั้งสองฝ่ายก็รู้โดยทั่วกันว่าจิ้งอ๋องซื่อจือบาดเจ็บ ทหารส่วนใหญ่ยังคงรบราฆ่าฟันกันต่อไป มีเพียงส่วนน้อยที่วิ่งมาทางนี้ อีกใจก็อยากช่วย แต่อีกใจก็อยากคว้าชัยชนะมาให้ได้เช่นกัน ก่อนหน้าที่คนเหล่านั้นจะมาถึง ฉีซั่วก็ชิงชักดาบออกมา แล้วปัดดาบที่ฟันลงบนหัวไหล่ของเขาเอง กระบวนท่าดาบในเวลานี้แตกต่างจากการประชันดาบกันเมื่อครู่โดยสิ้นเชิง ทว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของฮั่วหลี่ยังไม่ทันแปรเปลี่ยนเป็นความตกใจ ก็รู้สึกถึงแรงมหาศาล ดึงร่างเขาเข้าหาฉีซั่ว เขาเองก็มีฝีมือเช่นกัน แม้จะถูกกระชากตัวโดยกระทันหัน แต่ปฏิกิริยาว่องไว ใช้สองขาหนีบท้องม้าเอาไว้แน่น เวลานี้ขอแค่ม้าศึกหันตัวถอยหลัง แรงคนย่อมยากจะควบคุม และม้าศึกของฮั่วหลี่เอง ก็มีการตอบสนองเช่นนั้น ในเวลาสำคัญเช่นนี้ ไม่รู้ว่าหอกยาวจากไหน แทงขาม้าเขาอย่างจัง ม้าศึกคุกเข่าลงอย่างเสียการทรงตัว สลัดคนบนหลังม้าตกสู่เบื้องหน้า พอเป็นเช่นนี้ฉีซั่วจึงดึงร่างของฮั่วหลี่มาได้ โดยไม่เปลืองแรงเลยสักนิด เหวี่ยงแขนเขากดลงบนหลังม้า แล้วหมุนตัวถอยหลัง หลังจากช่วงเวลาอันน่าทึ่งสั้นๆนี้ มีทหารแคว้นฉีตะโกนไล่ตามมาไม่น้อย ทหารที่เตรียมการมาตั้งแต่เนิ่นๆพุ่งเข้ามาขวางทางข้าศึกเอาไว้ จากนั้นม้าศึกของพวกเขาทั้งสองฝ่ายก็วิ่งออกจากสนามรบ มุ่งหน้าไปทางประตูเมืองด้วยความเร็วดังสายฟ้า อ้วหลี่ แม่ทัพอู่เย่เห็นหลานตนเองถูกจับตัวไปก็เดือดดาลตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว มีทหารแคว้นฉีไม่น้อยจิตใจฟุ้งซ่านพอวัวหลี่ถูกจับตัวไปอย่างกระทันหัน จนละเลยต่อความเป็นความตาย ขณะที่กำลังต่อสู้ ชั่วขณะนั้นจึงมีทหารแคว้นฉีไม่น้อย ถูกทหารต้าโจที่กำลังสู้ด้วยอยู่ปิดชีวิตลงด้วยคมดาบ ไล่ตามไป แม่ทัพอู่เย่ควบม้ามุ่งหน้าไปทางประตูเมืองอย่างบ้าคลั่งทว่ามีคนรอบกายเต็มไปหมด อีกทั้งฝ่ายของตนเองและศัตรู ความแออัดนี้จึงกลายเป็นอุปสรรคต่อการไล่ล่า สุดท้ายจึงทำได้แค่มองม้ารูปงาม ที่แบกร่างหลานชายตนเอง วิ่งเข้าประตูเมืองลับสายตาไปโดยทำอะไรไม่ได้ แผนการในเดิมทีก็คือ หากฉีซั่วคว้าตัววู่หลี่มาได้ ก็จะถอยทัพกลับทันทีทว่าสถานการณ์บนสมรภูมิรบเกิดการเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ต้องอาศัยความเด็ดเดี่ยวช่วงวินาทีนั้น พอเห็นอู่เย่จิตใจกระส่ำกระส่าย เพราะหลานชายถูกจับตัวไป ทันใดนั้นจิ้งอ๋องก็โบกมือเสือให้สู้ต่อ จะไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดลอยผ่านมือไปแน่นอน ขณะที่ยกทัพพุ่งเข้าใส่ จิ้งอ๋องดวงตาแดงก่ำพร้อมใจที่ฮึกเหิม หากบั่นคอเจ้าหมาบ้าอู่เย่ได้ บุตรชายก็คงไม่ต้องเสี่ยงอันตรายอีก ยามที่แรงมหาศาลถูกส่งมา ดาบก็แทบหลุดกระเด็นออกจากมือเขา อู่เย่เห็นว่าช่วยหลานตนเองไว้ไม่ได้ เพลิงโทสะที่กำลังปะทุจึงถูกระบายใส่จิ้งอ๋อง หลังจากเหวี่ยงค้อนไม่กี่ครั้ง ก็ทำเอาจิ้งอ๋องขนลุกตั้งชูชันไปทางร่าง ตัดสินใจเรียบควบม้าหนี เสียงกลองดังสัญญาณให้ถอยทัพ ชั่วพริบตาเดียวทหารทางฝั่งต้าโจวก็หายเกลี้ยง หลังประจันศึกหลงเหลือเพียงศพที่กระจัดกระจาย สิ่งที่หาได้ยากก็คือ ครั้งนี้ศพบนพื้นกลับเป็นฝ่ายทหารของแคว้นฉีเสียส่วนมาก ทหารฝั่งต้าโจมีน้อย บวกกับฉีซั่วจับตัววัวหลีหลานชายของอู่เย่ไปได้ศึกครั้งนี้จึงถือว่าเป็นชัยชนะ หลังจากถูกข่มเหงมานานทว่ายังไม่ทันส่งเสียงร้องดีใจ ฉีซั่วก็ตกลงมาจากหลังม้า โดยมือกระชากร่างของวัวหลีลงมาด้วย ร่างนั้นจึงกลายเป็นเบาะรองหนังรับตัวเขาไว้พอดี ซื่อจือ แย่แล้ว ซื่อจือบาดเจ็บ เสียงตกใจดังขึ้นเป็นระลอก คนมากมายต่างแห่เข้ามารายล้อม พอเห็นสองดวงตาของฉีซั่วปิดสนิท ใบหน้าขาวซีด เลือดสบอาบย้อม ชุ่มไปด้วยเสื้อเกราะสีเงินทว่าวัวหลีที่ถูกร่างเขากระแทกใส่กลับไม่เป็นไรเลยสักนิดกำลังดีดดิ้นตะเกียกตะกายลุกขึ้นหนีทว่าด้วยสถานการณ์เช่นนี้ ต่อให้วัวหลีมีฝีมือดีขนาดไหนก็หนีไม่พ้น ไม่นั้นก็ถูกคนควบคุมตัว มัดมือมัดเท้าพาไปคุมขัง ฉีโซ่ถูกหามเข้าไปในเรือนรับรองสำหรับทำศึก จิงอ๋องรีบเรียกหมอมารักษา ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใด เขาจึงฟื้นคืนสติ ลืมตาขึ้นก็เห็นจิ้งอ๋องกำลังเฝ้าอยู่ข้างกาย เสด็จพ่อ ได้ยินเสียงเรียก จิงอ๋องที่สลึมสลือ พันตาสว่างผุดลุกด้วยความดีใจ ซัวเอ๋อ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเสียที ฉีซัวเลื่อนสายตาขยับมองไปมา เห็นว่าในห้องไม่มีใคร จึงฉีกยิ้มอย่างระอาใจ เหตุใดเสด็จพ่อต้องตื่นเต้นขนาดนั้นด้วย เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก ชิงอ๋องตบลงบนเตียง โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไหนบอกว่าจะแกล้งบาดเจ็บไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงทำให้ตนเองกลายเป็นเช่นนี้ไปได้ สวรรค์รู้ดีว่าเขาสู้คอนยักษ์ของอู่เย่ไม่ได้ จึงรีบกลับมาด้วยจิตใจห่อเหี่ยว ทว่าตอนเขาเห็นบุตรชายตกลงมาจากหลังม้าก็แทบทำเอาวิญญาณหลุดออกจากร่าง เมื่อต้องเผชิญกับคำติเตียนของบิดา ฉีซั่วพึมพำในใจ หากบอกว่าต้องบาดเจ็บจริง เขาจะต้องเสียน้ำลายอีกตั้งเท่าใดกว่าจะใช้แผนการนี้ได้ จากนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าละอายใจ ทำให้เสด็จพ่อเป็นห่วงแล้ว ว่าแต่วัวหลีนั่น จิงอ๋องถูกเบี่ยงเบนความสนใจในทันที เจ้าวางใจเถิด เจ้าเด็กนั่นถูกขังอยู่ในคุกที่คุ้มกันแน่นหนา ต่อให้ติดปีกก็ยากจะบินหนี เรื่องที่ข้าบาดเจ็บ คงรั่วไหลไปแล้วกระมัง รั่วไหลออกไปแล้ว เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เวลานี้ฉีซั่วคอยระบายยิ้มผ่อนคลาย สายตาก็ไปสะดุดเข้ากับแขนของจิ้งอ๋อง เสด็จพ่อได้รับบาดเจ็บหรือ เป็นเพราะเจ้าอูเย่บ้านนั้นแท้ๆ พละกำลังมากกว่าตอนวัยหนุ่มมาก เห็นฉีซั่วขมวดคิ้ว จิงอ๋องก็รีบปิดปากทันควัน เสด็จพ่อไม่ได้ถอยทัพได้ทันทีหรอกหรือ จิงอ๋องรีบลุกขึ้น อ๋อเดี๋ยวข้าไปดูก่อนว่ามีโจ๊กร้อนๆหรือไม่ ในสภาวะบ้านเมืองระส่ำระสายชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นสมบัติล้ำค่า ม้าเร็วส่งสารจึงเร่งความเร็วมุ่งหน้าทางเมืองหลวงฮ่องเต้ไทอานจึงรู้ว่าวัวหลี่หลานชายของอู่เยี่ยแม่ทัพเอกของแคว้นฉีถูกจับตัวและทราบว่าคุณงามความดีครั้งนี้เป็นของฉีซั่วแถมยังเป็นสาเหตุทำให้เขาต้องบาดเจ็บหนักหลานชายผู้นี้สร้างความประทับใจให้เขานับครั้งไม่ถ้วนฮ่องเต้ไทอานจิตใจพลันหดหู่รีบส่งข่าวไปทางจวนจิ้งอ๋องพร้อมของกำนัลมากมายรวมถึงรับสั่งให้หมอหลวงสองนายเดินทางขึ้นเหนือไปพร้อมกับกองทัพเสบียงในอีก2 วันข้างหน้า นับตั้งแต่วันส่งสารจนถึงวันที่หมอหลวงเดินทางไปย่อมใช้เวลาหลายวันจิงอ๋องซื่อจือจะได้ใช้งานหมอหลวงหรือไม่ก็คืออีกเรื่องแต่นับว่าเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทแล้วหลังจากพระชายาจิ้งได้รับข่าวว่าฉีซั่วบาดเจ็บ น้ำตาก็ไหลรินออกมาเป็นทางฉีฮวนกับฉีหยงอิงก็ตกใจจนหน้าซีดอดคิดในแง่ร้ายไม่ได้ เกิดเรื่องขึ้นกับเสด็จพ่อหรือพี่ใหญ่อย่างนั้นหรือ ริมฝีปากไร้สีเลือดฝาดของพระชายาชิ่งสันละลิก เข็นเสียงตอบบุตรชายบุตรสาวทั้งสองที่กำลังใจร้อนกระวนกระวาย พี่ใหญ่ของเจ้าได้รับบาดเจ็บ พี่ใหญ่บาดเจ็บที่ไหนหรือ บาดเจ็บหนักหรือไม่ บาดเจ็บได้อย่างไร ฉีหยงเอ่ยถามไม่หยุด น้ำตาเริ่มรินไหล ฉีห้วนทุบโต๊ะ บอกแล้วว่าควรให้ลูกไป บอกแค่ว่าซัวเอ๋อบาดเจ็บ พอจับตัวแม่ทัพเล็กๆคนหนึ่งของแคว้นฉี อาการบาดเจ็บสาหัส พระชายาจิ้งเจ็บที่หัวใจ อยากมีปีกงอก แล้วบินไปทางตอนเหนือเสียประเดี๋ยวนี้ บรรยากาศภายในจวนจิ้งอ๋องอึมครึมลงในชั่วพริบตา ส่วนเรื่องที่ฉีโซ่ได้รับความดีความชอบสำหรับจวนอ๋องแล้ว ก็แค่ชโลมใจเพียงเล็กน้อย แต่จะสำคัญเท่าความปลอดภัยของฉีโซ่ได้อย่างไร หลังจากฉีหยงกลับห้องไปร้องไห้หนึ่งรอบ พอปาดน้ำตาเสร็จก็ไปหาอาเหาที่จวนแม่ทัพ ข่าวเรื่องชนะศึกเล็กๆครั้งนี้ คงจะแพร่งพรายไปทั่ว ผ่านบทคัดลอกพระราชดำรัสของฮ่องเต้ในอีกไม่ช้า พอถึงตอนนั้นจวนแม่ทัพก็คงรับรู้ หากรอให้ถึงตอนนั้น มีสู้นางบอกอาเหาล่วงหน้าก่อนจะดีกว่า ในเมื่อจวนแม่ทัพกับจวนจิ้งอ๋องอยู่ใกล้กันเพียงแค่เอื้อม ถึงแม้ทั้งสองจะไม่ถึงขั้นเจอหน้ากันทุกวัน แต่2-3 วันเจอครั้งนั้นเป็นเรื่องปกติ พอได้ยินบ่าวมารายงานเช่นนั้นสำหรับหลินเห่าแล้วคิดว่าเป็นการพบปะกับสหายรักทั่วไป จนกระทั่งเห็นท่าทีไม่สบายใจ และใบหน้าขาวซีดราวกับหิมะของฉีหยงจึงเริ่มสงสัย จินจูเป็นอะไรหรือ ฉีหยงอ้าปากทว่ายังไม่ทันพูดออกมา ขอบตาก็ร้อนเผาแล้ว หลินเห่าหัวใจกระตุก กุมมือของฉีหยงเอาไว้ มือของอีกฝ่ายเย็นเฉียบ และก็เปียกชุ่มเล็กน้อย ชวนให้หลินเห่าสังหรณ์ใจไม่ดีเท่าใดนัก จินจูตกลงว่าเกิดเรื่องใดขึ้น อาเฮา ฉีหยงก็สะกดกั้นอารมณ์ไม่อยู่ ใช้สองมือกอดหลินเฮา ทางเหนือส่งข่าวมาว่าพี่ใหญ่ได้รับบาดเจ็บ หลินเฮาสีหน้าเปลี่ยนในทันใด เลือดทั่วร่างมาจุกอยู่ที่หัวใจ ทำเอาหัวใจของนางเต้นอย่างคลุ้มคลั่ง อาซัวได้รับบาดเจ็บ อาการเป็นอย่างไรบ้าง ฉีหยงน้ำตาเอ่อล้นเต็มสองตา ส่ายศีรษะ รายละเอียดไม่ชัดเจนนัก บอกแค่ว่าตอนจับตัวแม่ทัพเล็กๆคนหนึ่งของแคว้นฉีได้ ได้รับบาดเจ็บหนัก หลินเฮาสะกดหัวใจที่เต้นมาถึงคอหอยได้เย็นลง เอ่ยด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ จับตัวแม่ทัพของแคว้นฉี ในสารที่ส่งมาได้บอกตัวตนของแม่ทัพแคว้นฉีนั่นหรือไม่ เหมือนจะชื่อว่า ฉีหยงคุ้นคิด เอ่ยอย่างไม่แน่ใจ เหมือนจะชื่อว่าวัวหลี ไม่รู้ว่าข้าจำผิดหรือไม่ เขาเป็นหลานของแม่ทัพอู่เย่แห่งแคว้นฉีใช่หรือไม่ ใช่ แววตาของฉีหยงมองไปทางหลินเฮาเต็มไปด้วยความสงสัย อาเฮาเจ้ารู้ได้อย่างไร หรือว่าจวนแม่ทัพก็ได้ข่าวเรื่องนี้แล้ว แต่ดูจากปฏิกิริยาของอาเฮาเมื่อครู่ ไม่เหมือนคนรู้เรื่องการบาดเจ็บของพี่ใหญ่เลยนี่นา ก่อนหน้านี้ อาซัวเคยส่งจดหมายมาหาข้า ในจดหมายเคยเล่าเรื่องของแคว้นฉีคร่าวๆ หลินเฮาหาข้ออ้างอย่างลวกๆ ความจริงหลังจากที่นางได้รับภาพเหมือนของวัวหลี ก็ตั้งใจตามสืบเรื่องนี้โดยเฉพาะ ดังนั้นนางเลยพอรู้ข้อมูลของแม่ทัพที่พอมีหน้ามีตาในกองกำลังแคว้นฉี ที่ยกมาทำศึกกับกองกำลังของต้าโจอยู่บ้าง ตอนที่อาซัวส่งจดหมายมาไม่ได้บอกตัวตนของชายหนุ่มในภาพเหมือน แต่นางวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้มา มีความเป็นไปได้มากว่าชายหนุ่มในภาพเหมือนนั้น จะเป็นแม่ทัพหนุ่มที่นามว่าวัวหลี และคำพูดของจินจู่น้อย ก็ยืนยันการคาดเดาของนางแล้ว เช่นนั้นแม่ทัพแคว้นฉี วัวหลีถูกจับตัวหรือยัง ถูกจับมาแล้ว เสด็จลุงทรงประทานของกำนัลมาให้ไม่น้อย ขณะที่พูด ฉีหยงกลับไม่แสดงท่าทีดีใจเลยสักนิด หลังจากหลินเห่ามั่นใจว่าวัวหลีถูกจับตัวแล้ว หัวใจที่บีบแน่นก็คลายลง ในเมื่อการคาดเดาของนางได้รับการยืนยันเช่นนั้นขั้นตอนต่อไป อาซัวก็จะแฝงตัวเข้าไปในค่ายกำลังของแคว้นฉีด้วยตัวตนของวัวหลี หากเป็นเช่นนี้เรื่องที่อาซัวได้รับบาดเจ็บหนักคงไม่ใช่เรื่องจริง จินจู่น้อย อย่ากังวลไปเลย อาซัวไม่มีทางเป็นอะไรไปแน่ ฉีหยงพยักหน้ารับอย่างลวกๆถามว่าความจริงนางก็ไม่วางใจอยู่ดี ถึงแม้เสด็จลุงจะส่งหมอหลวงตามกองกำลังขึ้นเหนือไป แต่หากว่าด้วยเรื่องบาดแผลที่อยู่ภายนอก หมอหลวงจะมีประสบการณ์สู้หมอทหารไม่ได้ด้วยซ้ำ ความจริงชีหยงไม่ได้เป็นหญิงสาวที่พูดมากทว่ายามอยู่ต่อหน้าหลินเฮานางกลับอดพูดเป็นต่อยหอยไม่ได้ราวกับว่าการกระทำนี้สามารถทุเลาความกังวลใจของนางได้ หลินเฮาเพิ่มแรงมือที่บีบมือชีหยง จินจู เชื่อข้าเถิด อาซูไม่มีทางเป็นอะไรไปแน่นอน ฉีหยงเม้มปาก อาเฮา เจ้าไม่คิดฟุ้งซ่านบ้างเลยหรือ หลังจากรู้เรื่องที่พี่ใหญ่บาดเจ็บหนัก ในสมองของนางก็มีแต่ภาพน่ากลัวผุดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วน นางควบคุมอารมณ์ใดไม่ได้จริงๆ น่าจะเพราะใจสื่อถึงใจกระมัง สัญชาตญาณของข้าบอกว่าอาซัวไม่มีทางเป็นอะไรไปแน่นอน เจ้ากับพระชายาจิ้งต้องปล่อยใจให้สบาย อย่ากังวลกระวายใจตนเองล้มป่วย หลินเฮาอดแต่งเรื่องขึ้นมาไม่ได้ อาซัวคงไม่อยากให้คนในครอบครัวต้องเป็นห่วงเขา ส่วนเหตุใดสารที่ส่งมาจึงไม่เปิดเผยอะไรเลยเรื่องนี้ ก็พอจะเข้าใจได้ หากเรื่องความลับเช่นนี้ถูกใครรู้ ผลลัพธ์คงยากจะคาดเดา ดังนั้นยิ่งรู้น้อยเท่าใด ก็ยิ่งดีกว่าเป็นธรรมดา ชิงหรือ ดวงตาที่ร้องไห้จนแดงก่ำของชีหยงพันเป็นประกาย มุมปากยกยิ้ม เช่นนั้นก็ดี หลังจากนางกลับจวนไป ก็นำคำพูดที่หลินเฮากล่าว ไปบอกเล่าให้พระชายาจิ้งฟังทันที หลังจากพระชายาจิ้งได้ยินเช่นนั้น ก็วางใจไม่น้อย ถึงแม้เรื่องใจสื่อใจ ฟังดูแล้วน่าพิศวง แต่เวลาแบบนี้ใครไม่อยากฟังเรื่องดีๆบ้างเล่า มนุษย์เราย่อมเต็มใจเชื่อเรื่องที่มีผลดีกับตนเองทั้งนั้น ถึงขนาดหลอกตนเองและผู้อื่นทว่าหลังจากชีหยงกลับไป หลินเฮากลับนั่งไม่อยู่สุข สติปัญญาของนางรู้สึกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งในแผนการของฉีซั่ว แต่นางก็อดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้ แผนการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากเขาบาดเจ็บหนักขึ้นมาจริงๆเล่า ถึงแม้จะเป็นแผลถลอกไม่หนักหนาสาหัสอะไร แต่หากอาการแย่ลงจะทำเช่นใด เขาต้องแฝงตัวอยู่ในค่ายของกองกำลังศัตรู หากถูกจับได้จะทำอย่างไร หลินเฮานึกถึงเรื่องที่ชีหยงบอกว่าจะมีหมอหลวงตามกองกำลังขึ้นเหนือไปเพิ่ม นางอยากตามขึ้นไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แต่สุดท้ายอารมณ์วู่วามนี้ก็ถูกสติปัญญาข่มไว้ แปรเปลี่ยนเป็นเส้นด้ายแห่งห้วงอารมณ์ที่ทิ่มลงปักพื้นรองเท้าทีละเข็ม ทางเหนือหิมะตกหนัก หยดน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง การเข่นฆ่าของสองกองทัพสงบลงชั่วคราว และฮั่วหลีก็ถูกจับตัวไป อู่เย่ส่งทูตมาเพื่อเจรจาต่อรอง แค่เอาตัวทหารไม่กี่คนของฝั่งข้าที่เคยถูกจับไปแลกกับหลานชายของเขาอย่างนั้นหรือ ได้ยินคำพูดของทูต จิงอ๋องก็โมโห ไม่ได้ เจ้าเด็กนั่นทำลายลูกชายข้าจนบาดเจ็บสาหัส จะปล่อยให้เขาเอาเปรียบไม่ได้ แต่ว่าแม่ทัพสี่ที่นั่งอยู่ด้านข้าง อดโน้มน้าวไม่ได้ ท่านอ๋อง หรือพวกเราจะลองหารือกันดูก่อน อย่าปฏิเสธง่ายๆเช่นนี้สิ นี่มันคนเดียวแลกกับหลายคนเชียวนะ ไม่นับว่าเสียเปรียบอะไร จิงอ๋องโบกมือ ไม่มีอะไรต้องหารือ ทหารธรรมดาธรรมดาไม่กี่คนแลกกับหลานชายสุดที่รักของเขาน่ะหรือ เลิกฝันหวานได้แล้ว นอกเสียแต่ อะไรหรือ ทูตรีบเอ่ยขึ้น จิงอ๋องเหลือบมองเขา นอกเสียแต่จะเพิ่มม้าศึกให้อีก500ตัว 500ตัว ทูตแคว้นฉีร้องเสียงสูง จะเป็นไปได้อย่างไรกัน ทรัพยากรขึ้นชื่อที่สุดของแคว้นฉีของพวกเขา ก็คือม้าศึก500ตัวของแคว้นฉี มีมูลค่าสูงกว่าม้าศึกของต้าโจ 2,000 ตัวด้วยซ้ำ แม่ทัพซีเองก็ชะงักไปเช่นกัน พึมพำในใจว่าจิ้งอ๋องก็ช่างกล้าขอจริงๆ จิงอ๋องขมวดคิ้ว แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ เจ้าคิดว่าหลานของอู่เย่ไม่คุ้มค่ากับม้าศึก500ตัวอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าทูตของแคว้นฉียอมพูดไม่ได้ว่าไม่คุ้มค่า แต่เราคืนทหารต้าโจตั้งหลายคน ทหารต้าโจเหล่านี้มิใช่ทหารต่ำต้อยไร้ชื่อ หากใช้แลกกับตัววัวหลี ตาโจยังไม่เสียเปรียบแน่นอน ชิงอ๋องกรอกตาใส่ กล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ว่า แล้วในบรรดาคนพวกนั้น มีหลานของข้าอยู่ด้วยงั้นหรือ ทูตแคว้นฉีหางตากระตุกเล็กน้อย ไม่รู้ว่าตาฝาดไปหรือไม่ เมื่อครูเห็นจิ้งอ๋องกรอกตาใส่เขาด้วย จิงอ๋องเองก็ไม่สนใจว่าทูตแคว้นฉีจะตอบคำถามนี้หรือไม่ ถามต่อไปว่า หรือว่าในบรรดาทหารพวกนั้น มีหลานของแม่ทัพซีอยู่ด้วย แม่ทัพซีย้ำตอบกลับว่าไม่มีในเชิงประจบ ก็นั่นไง แล้ววัวหลีเป็นแค่ทหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างนั้นหรือ เขาเป็นถึงหลานชายแม่ทัพใหญ่ของเจ้า พวกเจ้ากลับไปถามความคิดเห็นของแม่ทัพใหญ่ก่อนจะดีกว่า จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ